ยางต้นเล็ก โดนเชื้ออาจต้องทำแบบนี้ครับเดี๋ยวเป็นไงมาติดตามครับผม
สวัสดีครับ แม่ ช่วงนี้นะบอกเลยครับ ใบยางเนี่ยโอ้โห ร่วงกันนะ ถ้าเป็นแถวบ้านผมก็เรียกบอกนะ เหยียบไม่ถึงดินนะ <laughs> คือพูดง่ายว่าใบยางนะใบยาง โดยเฉพาะส่วนที่เป็น600นะครับถ้าแถวบ้านผม600แล้วก็3,100นะครับที่โดน251ก็มีแล้วนะเริ่มที่จะโดนนะมันโดนกันหมดแหละครับยุคนี้ช่วงนี้นะครับ นะ ฝนคลึมๆอย่างนี้นะแดดเรืองๆอย่างนี้โอ้โห นะครับเชื้อนี่ชอบใจใหญ่เลยนะครับ แต่ ถ้าเป็นอกร้อยนะครับนะอันนี้คือคนแถวบ้านผมเนี่ยก็จะ เป็นห่วงเป็นใยกันมากนะ ขนาดว่าต้นสักประมาณสัก4 ปี 4 ปี 5 ปีไปแล้วนะต้นโตเลยนะครับ ก็ยังโดนเชื้อเล่นนานถึงคือท้ายได้เลยอ่ะนะ คือส่วนเนี่ยอย่างที่ของผมเนี่ยครับนะที่ผมปลูกใหม่เนี่ย ส่วนที่โดนเชื้อแล้ว ต้นตอนต้นใหญ่แล้วนะประมาณ4 ปี 5 ปีไปแล้วอ่ะ ถ้าเป็นยี่ห้ออย่างอื่นนะไม่เป็นไรนะ แต่600ยังตายนะครับเนี่ยตายไป 2-3 ต้นนะของผมนะเนี่ยบริเวณโน้น นะครับ นี่แหละครับ ถึงว่า600อ่ะนะ600เนี่ย ต้องดูแลกันนะฮะช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะยางเล็กนะ ยางเล็กสักประมาณสัก ปี นะยางปีกว่าๆ2 ปีนะเริ่มต่อชั้น2ชั้น3ชั้นนะครับ ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกถูกไหมฝนตกแล้วก็ปุ๋ยที่เราใส่ไปในฤดูกาลก่อนมันก็เริ่มทำงาน พอทำงานไปไหนครับ ยางก็เริ่มต่อยอดเฮ้ย ต่อยอดต่อจัดนะต่อจัด ทีนี้ครับไอ้ช่วงยอดอ่อนๆนั่นแหละครับ นะถ้าโดนเชื้อเล่นนานเข้ามาเนี่ยครับเรียบร้อยครับต้องตัดนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูครับ แต่ผมไม่มียาง ประมาณยางเล็กๆนะไม่มีนะแต่ผมเดี๋ยวจะใช้เหตุการณ์จำลอง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า คือเราต้องตัดนะอย่าเสียดายนะครับ ตัดเลย นะครับถ้าพี่น้องสังเกตนะผมจะสมมุตินะครับ ผมจะสมมุติว่า ตรงนี้เป็นบริเวณที่โดนญาตินะครับ คือยาง ที่อายุประมาณปีกว่าๆ2 ปีนะ มันก็จะต่อฉัดต่อยอดนะ ประมาณว่า อ่ะนี่สมมติว่าเป็นหนึ่งฉัด1ยอดนะ และช่วงที่มันต่อยอดขึ้นมานี่แหละครับนะ มันจะโดนเชื้อนะช่วงนี้นะครับนะก็ต้องระวังดีๆนะครับพี่น้องครับนะ อ่ะทีนี้ถ้าพอโดนเชื้อแล้วนะ สมมุติว่า บริเวณนี้ครับเป็นบริเวณที่เชื้ออยู่นะครับ นะ ล่างลงมานี้ไม่เห็นแล้วนะไม่เห็นแล้ว คือเชื้อ อยู่ประมาณนี้ มาเลยครับ นะสักประมาณสักเกือบคืบ คือต้องดูดีนะครับในกรณีนี้นะบางทีเชื้อมันอาจจะเข้าด้านในไปแล้วนะก็ลองตัดดูครับนะพอได้สักคืบแล้วเราลองตัดดู ตัดเลยครับนะตัดเลย นี่ ตัดดูครับ ถ้า ที่เป็นไส้เนี้ยมันไม่มีร่องรอยของเชื้อนะถ้ามันมีร่องรอยนะมันจะออกสีดำๆนะครับเป็นวงอยู่สีดำๆนะครับพี่น้องครับ อ่ะส่วนอันนี้สมมุติว่าอ่ะโอเคแล้ว นะไม่มีแล้ว นะนี่เห็นไหม เวลาเข้ามาตัดกิ่งยางนะ ในฤดูป้องกันเชื้อนะตัดที่มันโดนเชื้ออย่าลืมปูนขาวนะนี่ผมพาปูนขาวมาด้วยนะครับ ปูนที่กินกับหมากครับ นะถือมาเลยนะครับ แล้วก็ป้ายไปบนบริเวณที่เป็นแผลนะครับนี่ นะป้ายไปเลยครับที่เราตัดนะที่เราตัดนะ ป้ายโดยปูนขาวไปเลยครับ นะ ดู ป้ายเยอะไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่ง ปูนขาวที่กินกับหมากมันก็จะสามารถที่จะยับยั้งนะก็บอกนะครับนี่คือ เรียกว่าภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญา ของผมแปลงเมื่อครั้งก่อนโน้นนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับเนี่ยยางเล็กๆนะครับยางเล็กๆก็ลองทำดูนะครับถ้าเกิดว่ามันมีการ ติดเชื้อขึ้นมาในบริเวณที่เป็น กิ่งที่มันต่อยอดขึ้นมาต้นที่มันต่อยอดขึ้นมานะ ต้นยางต้นเล็กๆนะครับสักปีนะฮะสักประมาณหัวแม่มือนะ ยางรุ่นนี้ถ้าพอต่อยอดแล้วมันมักจะโดนเชื้อนะครับนะ ถ้าโดนก็จัดการเลยครับนะอย่าปล่อยไว้ถ้าปล่อยมันลุกลามเข้าข้างในนะครับ นะคือสักประมาณ ยาง2จัด3จัดขึ้นไปนะปีกว่าๆ2 ปีนะ ถามว่ามีเคมีพ่นไหมพ่นเพื่อป้องกัน อันนี้ก็น่าจะมีอยู่นะครับเพราะผมเองก็ได้ กล่าวอยู่นะ <laughs> ได้เห็นผ่านตาอยู่บ้าง แต่ทีนี้นะผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแปลงหนึ่งครับของผมนะเมื่อก่อนเดี๋ยว จะให้ดูเป็นอกร้อยนะเป็นอกร้อย ผมว่าคือชนิดที่ว่าโดนกันพูดง่ายๆว่า ทุกฤดูกาลนะที่ทุกปีอ่ะทุกปี ที่มีเชื้อแล้วโดนนะชนิดที่โอ้แต่ผมก็ไม่ใช้สารเคมีแบบฉีดพ่น คือผมไม่ใช้นะผมไม่ได้ใช้ แต่ผมจะใช้วิธีการ กลิบตัดแบบนี้แหละครับนะ เดี๋ยวมาดูครับ นี่แหละครับ แปลงนี้เลยนะของผมนะครับ600ครับนะ ต้นก็ใหญ่บ้างไม่ใหญ่บ้างนะทำทุนเองครับอันนี้ทุนเอง คืออีกแปลงหนึ่งอ่ะผมขอทุนนะครับแปลงที่เป็นยางเล็กอยู่นะขอทุน แต่ทีนี้แปลงนี้นะผมทำทุนเองในสมัยนั้นนะครับนะ เป็น600นะเดี๋ยวให้ดูนะ ฝั่งทางด้านนี้ที่เป็นสวนปาล์มนะท่านเห็นอยู่เมื่อก่อนเป็น สวนยางครับนะเมื่อก่อนเป็นสวนยาง แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับนี่คือทิศใต้ แล้วก็ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกก็เป็นยางนะแต่เดี๋ยวนี้เป็นปาล์มแล้วด้วยเมื่อก่อนก็เป็นยาง แก่นะยางแก่ฝั่งนี้ก็ยางแก่นะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นของผมที่เป็นยางแก่นะที่เป็นยางแก่เมื่อก่อน นะ ก่อนที่จะมาปลูกแปลงเนี้ยนะครับ แล้วทีนี้นะ ในแปลงเนี้ยครับแปลงที่ผมยืนอยู่เนี้ยครับนี่แปลงเนี้ย ผมมาปลูกยางสมัยนั้นนะครับ นะ โดน เรียกว่าโดนรุมตั้ง3ทิศอ่ะ มีแต่ทิศตะวันออกนะครับที่มันเป็นถนน <laughs> มันก็เลย ไม่มียางไม่มีต้นยางใหญ่อยู่นะครับ แล้วแถวก็ไม่ได้ยาวมากนะเพราะดินมันเป็น แนวยาวจากฝั่งตะวันออกไปตะวันตกนะครับมันยาวไป แต่ความกว้างมันกว้างมาเยอะไงนะ ประมาณสัก20ต้นได้นะ20ต้นหรือไม่ถึง10กว่าต้นนะ แต่ลองคิดดู นะยางต้นพวกกิ่งยางใหญ่มันจะโน้มก็มาตั้ง3ทิศนะแต่ลองนึกดู พอฤดู โรคใบร่วงมาอย่างนี้ครับนะ ก็โดน ใบของยางใหญ่นะปลิวว่อนก็มาตันเอ้ย นะ ผมเนี่ยใช้วิธีการอย่างนี้เลยครับตัดนะครับ ต้องตัดเดินตัดกันนะโอ้คลิปเลยครับนะพอเจอ ก็คลิปเลยนะครับ คลิปออกนะอย่างที่บอกนะครับ มานั่งยองๆ ในแถวยางเนี่ยเรียบร้อยครับหญ้าขึ้นใกล้จะ ถึงคอแล้ว <laughs> โรคเร็วครับ แดดดีแดดดีฝนดีนะฝนดีสินะฝนดี เนี่ยก็ใกล้จะ ต้องเล็มยอดหญ้านะ เดี๋ยวนี้น้ำมันก็แพงอีกโอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับของเราไม่เยอะไม่เยอะนะ อ่ะ แล้วท่านเคยคิดสงสัยไหมครับว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ก่อนยุค 90 นะ เขาจะใช้เครื่องมืออะไรนะ อ่ะโอเคเราตัดเรื่องยาฉีดออกไปนะครับ เมื่อก่อนส่วนใหญ่ก็จะฉีดนะกระมกโซนนะกระมกโซน ฉีดนะถ้าเป็นร่องยางประมาณนี้ร่องยางเลย แล้วหญ้าพวกนี้มันก็ไม่มีนะเมื่อก่อนนะ มันเพิ่งจะมีผมว่าก็หลายสิบปีแหละแต่เมื่อก่อนนะไม่มีนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปนะผมจะพามาดูนะว่า ในรุ่นยุคก่อน 90 นะ ว่าเขาใช้เครื่องมืออะไรแบบ ประมาณว่า ถางลูกหญ้าเนี่ยนะในแถวยางอย่างเนี้ย เขาถางกับอะไรนะครับ ฮ่าฮ่านะเดี๋ยวก็ดูนะเป็น คลิปฟันหลงอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ดู นะ มาดูซิว่า ก่อนที่ตอนที่ยังไม่มีเครื่องถาง นะพี่น้องชาวสวนแถวบ้านผมหรือว่าอาจจะเกือบจะทุกที่เลยผมว่านะ เขาใช้เครื่องมืออะไรกันฮ่าฮ่า เดี๋ยวก็ดูนะครับ เอาละครับนะแล้วไว้พบกันในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ